อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Samkok New Force อีกแล้วนะสำหรับวันนี้ผมจะมาสุ่มปลาขนาดใหญ่หรือว่าปลาระดับสีแดงเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผมมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเกือบ40ตัวเลยทีเดียวซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็พยายามจะลุ้นมากๆเลยว่าผมเนี่ยจะได้อันที่ใช้อะไรบ้างไหมซึ่งตัวที่ผมหวังไว้จริงๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวปลาสากเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนก็ถามกันอยู่ว่าสรุปแล้วปลาสากเนี่ยที่มันแชร์ damage จะพาเพื่อนตายไหมมันดีไหมพี่คือผมบอกเลยว่าเจ้าตัวปลาสากตัวนี้เนี่ยครับเป็นอะไรที่ดีมากคือมันจะแชร์เพื่อนตายยังไงคุณผู้ชมมันเป็นอะไรที่แบบช่วยยื้อทีมได้เป็นอย่างดีเลยเพราะมันช่วยกันแชร์ damage เนาะในส่วนต่อมาเนี่ยมันยังมีในส่วนของการแบบว่าเลี่ยง damage ด้วยดังนั้นเนี่ยมันไม่พาเพื่อนตายแน่ๆแล้วก็เวลาเราโดน damage เนี่ยโดยตรงนะครับตัวนั้นๆนะโดยตรงอ่ะมันก็จะมีการแชร์ไปให้กับเพื่อนที่มี HP สูงสุด ซึ่งถ้าเราใส่ให้ทั้งทีมเนี้ยมันก็จะทำให้ทีมเราอ่ะค่อนข้างตายยากนะครับคือเอาจริงๆถ้าแบบว่าเฮ้ยมันจะพาเพื่อนตายเนี่ยไอตัวนั้นๆนะครับมันจะต้องทำ damage กับเราอ่ะแบบแรงเวอร์แบบแรงมากๆจนพาเพื่อนตายทั้งหมดทั้งทีมได้อะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะดังนั้นแนะนำเลยนะครับว่าเนี่ยแหละถ้าปลาระดับสีแดงเนี่ยปลาสากเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับสายป้องกันแล้วก็เอามาใส่ได้ทั้งทีมถ้าเป็นของสาย damage มันก็จะต้องใส่แค่ตัว damage เอามาใส่ให้ตัวแบบว่าถ้าเป็นตัวพวก support อะไรแบบเนี้ยมันก็จะดูไม่คุ้มใช่ไหมแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเราสามารถใส่ให้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว damage หรืออะไรก็ตามเนาะซึ่งผมก็พยายามจะทำอยู่นะตอนเนี้ยคือแบบปลามันค่อนข้างทำยากตรงที่ว่าในส่วนของปลาเมื่อเราทำเนี่ยไอ้ตัวระดับพวกสีส้มอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องทำมันถึงแม้เราจะไม่ได้ใช้ก็ตามทำให้ตันนะครับเพราะว่ามันจะได้ในส่วนของพวกสั่นฟ้องอะไรแบบนี้นะครับมันจะมีการแบบว่าได้พ้องปลาปุ๊บก็จะเปิดค่า status ต่างๆดังนั้นถ้าเราไม่ได้ใช้แต่เรามาเปิดค่า status ตรงนี้เราก็ถือว่าได้เป็นของเสริมอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ปลาขนาดใหญ่เนี่ยมัน ก็เป็นอะไรที่ทำยากเช่นเดียวกันสมมุติว่าเราทำไปปุ๊บเนี่ยเราจะอัพขึ้น3ดาวอ่ะเราจำเป็นจะต้องใช้พวกปลาสีส้มอะไรแบบเนี้ยเอามากินแล้วปลาสี เขียวอะไรแบบเนี้ยก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหมเนี่ยใช้กินเยอะมากดังนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับทำปลาขนาดเล็กตันหมดแล้วก็ต้องทำขนาดกลางให้ตันทั้งหมดแล้วก็ต้องทำขนาดใหญ่นะครับก็ต้องใช้ปลาระดับเล็กระดับกลางเนี่ยเอามาไว้คอยกินด้วยเห็นไหมยากอะคือยากมากยากทุกระบบเลยเนาะส่วนปลาพวก limited พวกนี้นะครับมันน่าจะไม่ได้ใช้กินนะน่าจะใช้กินแค่เฉพาะระดับสีแดงเนาะเพราะว่าระดับ2ดาวขึ้นไปขึ้น3ดาวอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้มีบอกว่าต้องใช้กินนะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างคือผมขาดปลาอยู่2ตัวตัวที่อยากได้จริงๆเนี่ยแถวบนนะผมอยากได้หมดทุกตัวเลยนะแล้วก็แถวล่างเนี่ยพวก การเพิ่ม damage อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็พวกแบบว่าที่มันเกี่ยวกับสายโจมตีแต่ไม่ต้องออกเยอะก็ได้อะเพราะว่ามันออกมาเยอะเราก็เอาใส่ให้แค่ตัว2ตัวสำหรับใส่ตัว damage อะคือแบบอยากได้ที่แบบเป็นแนวป้องกันดีกว่าเลี่ยง damage แบบนี้ก็ออกมาได้นะเฮ้ยทำไมเริ่มเจ็บคออีกแล้ววะไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มเลยแต่ก็น่าจะทำได้ไม่เยอะนะคุณผู้ชมเพราะว่าเรามีในส่วนของ ปลาตัวกินเนี่ยไม่เยอะเนาะ ไปนะครับกดทีเดียวไปเลยไหม37ตัวผมอยากได้ปลาสักเยอะๆหน่อยนะแต่กลัวจะไปออกปลาที่ไม่ได้ใช้นี่แหละ มับเขาให้กดไปแล้วนะครับ โอ้โหปลาไม่ได้ใช้ออกเยอะมากคุณผู้ชม ผมบอกแล้วว่าปลาดีๆมันจะออกยากอ่ะ โอ้ปลาค้อน ออกเยอะจังล่ะปลาค้อนนะครับไอปลานี้นี่คือแบบไม่ได้ใช้แน่นอนแต่มันออกง่ายมากนะครับเพราะว่ามันเป็นปลากากไงมันเลยออกง่ายอ่ะไอปลาดีๆไม่ค่อยออกนะอันนี้นะครับทุกครั้งที่ลดโทสะเนี่ยมันมีโอกาส 15% ฟื้นฟูโทสะ1จุดอ่ะยังโชคดีที่อันนี้ออกมาแค่1แล้วอันนี้ทำไมมันออกมาแค่อันเดียวเองวะเฮ้อเอย อย่างวะเนี่ยอันนี้ออกมาโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมอ่ะไปเนี่ยเราลองไปอัพกันดูว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ สมุดภาพนะครับเปิดใช้ก่อนเลยเปิดใช้งานนะครับอันนี้ได้มากี่ชิ้นอ๋อทำได้แค่2ดาว โถขาด1อันนะครับอันนี้ก็ทำได้1ดาวเอง ก็ยังดีอยู่ อันนี้ล่ะ โห ทำไมมันไม่ให้เราอีกอันนึงวะเราจะได้แบบทำมันเลยนะแต่ผมต้องรีบทำมันเลยเพราะว่าผมต้องการจริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้ ต้องการเอามาใส่ให้ทั้งทีมนะครับมันแชร์ damage ได้ดีเนาะ เฮ้ยมันขาดกี่อันดูดิมันใช้กี่อันรอบต่อไป โอ้ใช้3เลยอะ กระเบนมี4นะครับขาด1ชัวร์ชัวร์ป้าแบบนี้ กระเบนได้เป็นอัตรา crit damage crit นะครับ ต้องรีบทำไหมเนี่ย ก็แค่อย่างละ 3% เองนะยังไม่รีบทำแล้วกันนะครับสำหรับกระเบนเนาะได้มาเยอะเหมือนกันแต่ทำตัวนี้ไปก่อน หลังปล่อย skill นะครับตัวนี้ทำไมออกเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม <laughs> อันนี้ได้มานะครับก็ยังจะขาดเล็กๆน้อยๆอยู่ดีอะตลอดเลย อันนี้ได้มา4นะครับก็ขาดอีกอะคืออัพได้อย่างละอันเองอะคุณผู้ชมเอ้าไม่ขาดว่ะ โอเคเลยนะครับมีเพิ่มดูดเลือดแล้วเราทำตัวนี้ไปเลยดีกว่านะคุณผู้ชม มับเขาให้นะครับ3ดาวโอ้โห ของดีคุณผู้ชมเลี้ยง damage นะครับอันนี้ออกมาเยอะจัด เด้ง damage 11% นะครับ หลังโดน damage มีโอกาส 20% ทำให้ ATK ของฝ่ายโจมตีเนี่ยลดลง 7% นะ สามารถ stack ได้ 3 ชั้น อันนี้มันก็น่าจะดี แต่เอาไว้สำหรับสาย PVP น่าจะดียิ่งกว่าเนาะ อันนี้ได้มาเยอะเหมือนกันนะ หลังจากปล่อยตัวซิลนะครับ มันไม่ได้ใช้อะ มันไม่ค่อยน่าใช้เลย อัพไปแค่นั้นแหละ อันนี้นะครับดี โอเค โอเค อันนี้ล่ะ ก็ได้แค่เนี้ย คือแบบมันไปออกอะไรตัวนี้เยอะจังวะ เฮ้ย ทำไมมาออกตัวนี้เยอะได้ อ่ะ ประมาณนี้ ไม่มีตัวไหนถึง4ดาวเลยอะ กระเบนนี่ก็ได้ไม่ถึง4ดาวนะครับ เราสามารถที่อัพได้แล้ว เลือกอัพยังไงดีวะเนี่ย ยากไปซะเลยอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไปทำการใส่ปลาก่อนละกันเนาะ ซึ่งเราใส่ให้ใครไปแล้วนะครับ จูกับเหลียงใส่แล้วแน่นอน ปลานะครับ เจ้าตัวปลาสากใส่แล้ว เดี๋ยวเจียนใส่แล้วนะครับ ลิหลิงฉีใส่แล้ว ซูเมอี้ไม่จำเป็นนะครับตอนนี้ อ่ะ ใส่ให้น้องตัวนี้ดีกว่า ซึ่งเราไปเปลี่ยนใส่เป็นตัวนี้เลยนะครับ จะได้ช่วยกันแชร์ damage เนาะ เนี่ยใส่ได้4ตัวเองอะ ถ้าอัพได้อีกทีหนึ่งนะครับ ใส่ได้สัก5ตัวก็ยังดีเนาะคุณผู้ชม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่สมุดภาพดีกว่าว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้มันมีเจ้าตัวพ้องกันด้วยนะครับ อัพไปรัวๆ โอ้โห อัพได้หลาย step เลยคุณผู้ชม อ่ะ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราอัพดีไหม อันนี้อัพไปเลยดีปะ มันก็ใส่ให้แค่ตัวซูมิอี้กับตัวของอันนั้นนะ อันนี้ถ้าได้3ดาวเหมือนกันนั้นเนี่ย มันน่าจะไม่ทับนะครับ เลี่ยง damage ผมว่าน่าจะไม่ทับไหม คือแบบถ้าคุณผู้ชมรู้ก็พิมพ์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์นะ คือผมอ่านแล้วมันไม่เห็นบอกเลยว่ามันมีทับกันไหมอะ แต่ว่าเกมเก่าอะมันมีทับนะ แต่ว่าเกมนี้มันทำแปลกแหวกแนวด้วย ถ้ามันไม่ทับเนี่ยผมจะได้ทำเนาะ คือแบบอยากใส่ให้มันมากอะ คือทีมมันต้องการความถึกนะคุณผู้ชม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันก็ไม่ค่อยน่าทำอะ คือแบบออกแต่ตัวไม่ดีเนาะ <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าผมทำกระเบนไปเลยแล้วกัน คุณผู้ชม คือของมันเหลือๆนะ มับเข้าให้กระเบน3ดาวนะครับ แล้วมันจะมีอะไรหมดแล้วนะครับ เพราะว่าไอตัวนี้เราไม่พอ คือปลาสีม่วงก็ใช้เยอะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดใหม่แล้วกันเนาะ ก็เนี่ยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรละ คือแบบได้กระเบนมาหลายตัวเหมือนกัน แต่ว่ามันเก่งจริงๆอะ 2ดาวก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเยอะอะไรมากมายเนาะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมลองไปทดสอบสักหน่อยหนึ่ง ก็ใส่มาตั้ง4ตัวแล้วอะ ดูดิว่าเราจะโดน damage เป็นยังไงบ้างเนาะ ผมใส่ให้ตัวลี่ลิงชีนะครับ แล้วก็จูกัดเหลียง แล้วก็ตัวของเตียวเซียน แล้วก็เสเกียวเนาะ ลองดูกันคุณผู้ชม คือไอปลาตัวนั้นอะอยากทำให้ดาวตันไปเลยนะครับ มันมีเลี่ยง damage เยอะด้วย เอาไปสิ มาเนี่ยเห็นไหมมันมีแชร์ damage นะ คือโดนโจมตีเดียวแต่ก็แชร์ไปให้ตัวที่มี HP เยอะ คือแบบยิ่งเรามีโล่หนาๆมันก็แชร์ให้กันเยอะนะ ไอ้พวกโล่หนาๆมันจะได้แบบแชร์ damage ไปเรื่อยๆ ทีมเรามันก็จะตายยากเด้อ อันเนี้ยพูดตรงๆ คือแบบดี มีเลี่ยง damage ให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบเปล่าๆว่าให้แชร์อย่างเดียวนะ แถมยังเลี่ยง damage ด้วย ถ้าใส่ทุกตัวมันก็แชร์หมดนะคุณผู้ชม มับค่าให้นะครับ ตึกตึกตึกไหนเห็นปะคือตีตัวเดียวแต่ว่า damage ไปที่ตัวอื่นนะคือมันแชร์นะ เพราะว่าผมใส่มาถึง4ตัวเลยเนาะ เห็นไหมมันดีนะ คือถ้าเรายิ่งฮิวโล่อะไรไว้เยอะๆมันก็แชร์ให้กันเยอะนะ เนี่ยตายยากด้วยนะฮะตัวเตียวเซียนเราอะทีเนี้ย เดี๋ยวทำเสี่ยวเกี้ยวขึ้น3ดาวลี่ลิงฉีนะครับ ขึ้น3ดาวให้หมดเลย ดูดิ โลอย่างหนานะครับ ถ้าทำขึ้น3ดาวทั้งทีมได้นะ ผมบอกเลยว่าแบบกระจาย damage นี่คือแบบดีเวอร์แน่นอนคุณผู้ชม มับเขาให้ โอ้โห แรงมากซูมิอี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ คือดีนะ ปลา คือแบบปลาดี อันเนี้ยผมพูดเลยเนาะ ไหนว่าปลาอยู่ไหนวะ ปลาอยู่ไหนวะ นี่ไง อยู่นี่ ก็คือแบบทำให้มันใส่ได้ทั้งทีมเลยยิ่งดีนะครับ อย่างเช่นแบบ พวกตัว อะไรแบบเนี้ย ยกเว้นตัว damage นะครับ แต่ว่าถึงแม้เราจะใส่แค่4ตัวสมมุตินะ ว่าเราจะใส่แค่4ตัว เราก็ทำให้มันดาวตันเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะได้แบบแชร์ damage 100% ไปเลยนะครับ มันแชร์ 100% นะ คือคุณผู้ชมต้องไปอ่าน skill มันให้ออกก่อนเด้อว่า เนี่ยมันมีเลี่ยง damage มาให้เรายิ่งสูงขึ้น ยิ่งดาวตันเนี่ยก็ได้ยิ่งเยอะ แล้วก็ถ้าเราทำไปแบบว่า ได้ ดาวสูงแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ในส่วนของการแชร์ damage เนี่ย 100% นะครับ อันเนี้ยก็คือ 75% ของ damage ที่โดนเนี่ย มันก็จะมีการแชร์ แต่ว่าเวลาเราโดน 100% ถ้าเราทำไปดาวสูงๆปุ๊บ มันก็จะแชร์ 100% นะครับ แชร์ให้กันเนี่ยเท่ากันหมดเลย อะไรประมาณนั้นเนาะ ดังนั้นนะครับ ยิ่งดาวสูงยิ่งดีสำหรับปลาตัวนี้ คือปลาดีสุดละในหมู่สีแดงนะ สำหรับสายป้องกันเนี่ย เป็นของที่แบบเน้นทำได้ยิ่งดี อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ มาสุ่มให้ดูแค่นี้แหละเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ